สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Ayerscarpe นะครับ ตัวละครนี้จะเป็นตัวละคร 5 ดาว Guard สายตีไกลนะครับหรือสาย Lord นั่นเอง ก็สามารถนะครับก็ตีไกลนะครับ แต่ว่าทำ damage ได้ลดลงเหลือ 80% ก็ talent นะครับ มีผลทำให้พันธมิตรและก็ตัวของ Ayerscarpe เองเนี่ย ได้รับความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น 8 หน่วยนะครับ แต่ถ้าเป็น potential 5 จะเป็นเพิ่มเป็น 10 หน่วย โดยที่ พันธมิตรในระยะต้องอยู่ใน ระยะ 8 ช่องรอบตัวเท่านั้น จะได้ buff นี้ ต่อมานะครับดูที่ skill 1นะครับ Lord skill เด้งเมื่อทำการโจมตี แล้วก็ skill ใช้เองอัตโนมัติ ทำให้การโจมตีครั้งถัดไปนะครับทำ damage 140% เป็นเวทนะครับ ใส่ศัตรู 3 ตัว พร้อมกันได้นะ ที่อยู่ในระยะนะครับ แล้วก็ทำให้ติด slow 1 วินาทีนะครับ ต่อมา skill 2นะ skill 1ใช้ SP 4 นะครับ ก็คือต้องโจมตีไป 4 ครั้ง ต่อมา skill 2 Lord skill เด้งเองเป็น skill กดใช้ SP ตั้งต้น 21 ใช้ SP 53 ระยะเวลา skill อยู่ที่ 21 วินาทีนะครับตัวที่ระยะโจมตีจะเพิ่มขึ้นเมื่อกดใช้นะ ระยะเพิ่มขึ้นจะเป็นระยะเทียบเท่ากับตัว caster นะครับ จะมีเพิ่มมาตรงนี้ 1 ช่องนะครับ แล้วก็ข้างล่างอีก 1 ช่อง ตามเมาส์ที่ผมชี้นะ จะกลายเป็นระยะของ caster แทนนะครับ แล้วก็ทำ damage เพิ่มเติมนะครับ 130% เป็นเวท ใส่ศัตรูทั้งหมดที่พันธมิตรบล็อกเอาไว้ใน ระยะ 8 ช่องรอบตัวก็คือต้องมี พันธมิตรอยู่ในระยะรอบตัวของ Ayerscarpe แล้วก็ช่วยบล็อกอยู่นะครับ ก็จะโจมตีศัตรูพวกนั้นทั้งหมดได้นะ ก็จะมีเงื่อนไขยิบย่อยค่อนข้างจะเยอะในการใช้งานนะครับ ตัวละครนี้ก็เลย หยิบมาใช้ได้ยาก ก็ไม่แนะนำให้ปั้น มาเป็นตัวละครหลักนะครับ อาจจะสำหรับมือใหม่ที่ไม่มีตัวละครอื่นใช้เลย อาจจะปั้นมาใช้ไปก่อนได้ แต่ก็ไม่แนะนำให้ปั้นจนสุดนะครับ เพราะอย่างถ้าจะเอา มาโจมตีหมู่นะครับ อาจจะรอ 6 ดาว Silver Ash ไปเลย อันนั้นไม่มีเงื่อนไขอะไรคืออยู่ในระยะฟาดได้รัวๆนะ แล้วก็ ไอ ตีทำ damage เนี่ยก็แพ้รับแลนนะครับ รับแลนจะทำ damage ได้แรงกว่า แล้วก็ใบศัตรูได้ด้วยนะ ตัวละครนี้ก็เลยมันไม่ได้มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นมากพอที่ จะ มาปั้นเพื่อใช้ ในงานจริงๆนะ ส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับ ให้เลือกเป็น 2 ครับ
敵をできるだけ包囲網に誘い込んで。
มาถึงก็
目標発見。
มีอยู่ตัวเดียวนะครับที่ต้องลง
行くぞ。仕事。
มาหันซ้ายได้เลย แรกๆยังไม่มีอะไร รอเวฟถัดไปนะครับ เวฟนี้พอศัตรูเนี่ยเปิดของสกิลฟูออร่าได้เลย
僕と遊ぼう。
ศัตรูเริ่มออกกันเยอะก็เปิด
遅い。
จะเห็นว่ามันโจมตีใส่ ตัวที่เพื่อนบล็อกอยู่ได้ แต่การจะจัด formation ตำแหน่งแบบนี้ได้คือด่านก็ต้องมีพื้นให้จัดนะ ต่อมานะครับเราจะมาโฟกัสที่ฝั่งขวา
みんなお腹すいた？
พอมันเริ่มออกกันเข้ามาเยอะนะครับกดใช้ skill เลย
装甲に頼ってばっかじゃ弱くなるだけだからさ。
นี้ เดี๋ยวมอนมาเยอะๆก่อน
みんなお腹すいた？
แนะนำให้ลดความเร็วลงแล้วเปิด
任せるだと思ってるよ。
ตัวละครนะครับ
一歩も引かない。トゲトゲ。
君、
攻める覚悟が足りん。
装甲に頼ってばっかじゃ弱くなるだけだからさ。
みんなお腹すいた？
ก็เป็นอันจบนะ
時間ぴったりだ。
ก็ไม่ได้ยากอะไรจนเกินไปนะครับ
帰るぞ。
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ